สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันนี้นุชจะพาเพื่อนๆมาดูต้นไม้ต้นนี้นะคะ ถามว่านุชจะพามาดูทำไม คืออย่างนี้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้บังเอิญอยู่บริเวณหน้าอพาร์ตเมนต์ที่นุชอยู่ แล้วทีนี้ พอเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ต้นไม้ต้นนี้จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง แบบว่าแดงเข้มๆ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นุชก็เลยอยากจะให้ดูนะคะ โดยนุชเนี่ยจะมาบันทึกภาพเก็บไว้ล่วงหน้า ก่อนที่ต้นไม้ชนิดนี้จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงสวยๆ เดี๋ยวถ้านุชหาชื่อได้นุชจะใส่ชื่อไว้ให้ดูด้วยนะคะ เรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าลักษณะใบจะเป็นอย่างไร นี่ใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้ คือต้นนี้นะคะ จะมีแต่ใบอย่างเดียว ไม่มีดอก อ้อ นุชลืมบอกไปว่า ณ ขณะที่นุชถ่ายคลิปอยู่นี่ ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงครึ่ง ตอนเย็นนะคะ อุณหภูมิที่สวีเดนอยู่ที่หกองศาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาดูกันต่อนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่นุชรอมาได้ประมาณสักสองอาทิตย์ ต้นไม้ต้นนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นสีแดง นี่เรียกว่าจะสุดๆแล้วนะคะ ที่รู้ได้ก็เพราะเนื่องจากว่าจะมีใบของเขาที่เริ่มร่วงลงมาด้านล่างแล้ว จากที่ตอนนั้นเนี่ยใบของเขาจะอยู่เต็มต้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะหายไปส่วนหนึ่งแล้ว จะเป็นตรงที่เว้าๆที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ คือนุชเนี่ยรออยู่หลายวันมากๆเลยค่ะ ว่าจะมาถ่ายคลิป แต่เนื่องจากว่าฝนตกทุกวัน ก็เลยมาถ่ายไม่ได้ แล้วก็ขนาดวันนี้นะคะ ก็ยังมีฝนตกลงมาเล็กน้อย แต่ว่านุชคงไม่รอแล้วล่ะค่ะ เนื่องจากว่าถ้าขืนรอนานไปกว่านี้นะคะ ใบของเขาก็คงจะร่วงหมดต้นแน่นอน เพื่อนๆก็คงจะไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ดูใกล้ๆนิดนึงไหม นี่นะคะ สีสวยมากๆเลย ยิ่งดูใกล้ๆแบบนี้ยิ่งชัดนะโอเคนะคะเพื่อนๆ สำหรับเจ้าต้นสีแดงก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยวถ้านุชเจออะไรสวยๆน่าสนใจ นุชจะพามาดูอีกนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด